สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ
ชาญไม่ถ่ายคลิปเหรอ
นี่นะครับก็เช้านี้ก็มาใส่บาตรด้วยกันนะครับ
ฮะ ตาชาญไม่ถ่ายคลิปครับวันนี้ตาชาญบอกว่าวันนี้
จะถ่ายอยู่ตอนเช้าจะถ่ายคลิปหนึ่ง ขึ้นไปวัดก็ถ่ายที่วัดก็ได้
เมื่อวานนี้มีคลิปปังนะ
คลิปไหน
แล้ววันก่อนไหม
นะครับ
วันก่อนมีคลิปเดียว
จะแสนแล้ว
ล้างจาน น้ำมนต์วะหนูจะไปล้างจานนะว่ะไปเลยว่ะ
นี่นะครับพระก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC ทุกท่านนะครับ
ไม่ เดี๋ยว จะพาน้องโอมไปนาไปถ่ายโอมคนเดียว
นะครับนี่นะครับก็พระมาแล้วนะครับ FC ทุกท่านครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนี่นะครับก็เป็นการใส่บาตรกันนะครับนี่ป้าหวังก็ใส่บาตรด้วยนะครับป้าหวังก็ใส่บาตรแล้วนะครับนะครับ นี่นะครับ
บ้านเลยเนาะ
นี่ครับ แต่ชา ป้าก็ใส่บาตรด้วยนะครับนะป้าใส่บาตรแล้วนะครับ
คนละคนเลยงามถึงคนละคนเลยงามอีหลีขาวอีหลี
มันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาแต่ง
ขาวอีหลี ฮะยังก็พอ
มันแตงกับบ่งามคนเฮา
ไม่ได้แต่งนะ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเขาว่า
นี่นะครับแม่จำลองก็ใส่บาตรด้วยนะครับ FC นี่นะครับก็ อนุโมทนาสาธุด้วยนะครับผม
นั่งย่อๆลง
จะโสทักขินาทินาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายสาธานาโสอุปกาปติโสยติธัมโมจะอายังนิทัสสิโต เจตานะปูชาจักตาอุลาลาภาลัญจะภิกขุนามนุปทินังสุมเหหิปุญญังปสุตังอนาปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาสุขีภวันตุเต ครับนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ FC ทุกท่านครับ พระเข้าไปแล้วนะครับพระกำลังเดินกลับแล้วครับ FC มาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ไม่ทันเลยครับ ไม่ทันเลย
โทรมาหาอันเดนคุณรับสายสองคนให้ไปถามให้หน่อยผมก็เลยครับ ถามเอาเอง ไม่เกี่ยวเลยเราไปอยู่นั่นไปแล้ว
ครับ นะครับก็อนุโมทนาสาธุกับ ทุกคนที่มาใส่บาตรด้วยนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่แวะเข้ามาเป็น กำลังใจให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับพระก็ไปละกลับแล้วนะครับ FC ทุกท่านครับนี่นะครับ พระเดินกลับแล้วนะครับ FC ทุกท่าน นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะตอนนี้นะครับหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ FC นะครับหลังจากที่ใส่บาตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เสือน่ารักใส่บาตรประจำนะทำบุญประจำเลยนะสาธุครับนะคุณสุวรรณนะฮะสาธุแอดน้อยสาธุนะคุณหนูน้ำสาธุ
สาธุนะครับนี่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับทุกท่านนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนะตอนเช้าๆหลังจากที่ทุกท่านนั้นใส่บาตรเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ FC นะครับผม
เช้าวันนี้เพื่อนๆยูทูบเบอร์เราก็ตื่นมาแล้วประมาณ60ช่องนะครับผมนะฮะ
ต้นฮักไปไหมวันนี้
ตอนนี้เดินเบียดกันนะฮะ
ไป ไหนครับ
คือกล้องเดินชนกันอยู่ที่หน้าลานอง
โอ้อ้าวแล้วไปไหนแล้วคะ
อ๋อ
ปูนะฮะขณะนี้นะฮะ
คิดว่าจะไปไหนคะวันนี้
เต็มไปหมดเลยนะยูทูบเบอร์เราเยอะมาก
อ๋อไม่แน่ครับ
ฮะ
นะตื่นเช้ากันนะฮะ
ยังไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจโอ้ยไม่รู้จะไปไหนแล้วชีวิตนี่เนาะ
อืม
โอ้ยชีวิตนี้เนี่ย
อยู่รอถนนแถวนี้แหละ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
ทางนั้นก็นั่งเฝ้าถนนเรา
ให้กับเสือพาไปรวมถึงช่องใหม่เสือพามานะ
ฮะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ FC ทุกท่านนะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มียูทูบเบอร์เดินไหลชนกันแล้วนะฮะตื่นเช้ามาเราเยอะแยะครับนี่
Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ
โอ้เยอะมากเลยนะฮะ
เป็นยังไงบ้างหลังจากได้ทานสมุนไพร
ทำไมแต่งตัวหล่อแท้
ทาหรือยังในตอนเช้าเนี่ย ทาก่อนจะเดินนะคะ
นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตะรถขากล้องลงหน่อยนะครับ
ทำไมแต่งตัวหล่อแท้วันนี้จะไปไหน
วันนี้หนูนาจะไปมุกนะ พาไปดู
ไปมุกดาหาร
เหรอ
พาไปนาแม่ผู้ใหญ่
อย่าลืมนะถ้าไปมุกดาหารทาก่อน
พาไปนาแม่ผู้ใหญ่
เดินน่ะ เวลา
แสดงว่าข่อยตกข่าว
นั่ง
เตรียมไอ้นั่นไปด้วยแล้วเตรียมเก้าอี้ไปแล้ว
ก็บอกเจ้าอยู่ก็ไปเลย
เก้าอี้ครับเตรียมไปด้วย
ก็ขอขอบคุณไปอย่างสูงนะครับก็เป็นบรรยากาศที่บริเวณหน้าองค์ปู่นะครับ ตอนนี้นะ ดูสวยงามมากเลยครับ FC นะครับ ดูสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับผมขอบคุณนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้นะตอนนี้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ในช่องต้นฮักกกอก
มานี่
สวัสดี
เอามานั่ง
ด้วยนะ
ครับ
ตรงนี้
ครับ ก็อย่าลืมนะครับ
เก้าอี้เขาจะขอนะคะ
ดู
คุณป้ามาลีนะฮะติดตามจ้า
โฆษณาให้ด้วยนะครับ ไม่ข้ามโฆษณากันนะครับ แล้วก็
เรื่องนะ
อย่าลืมดูคลิปดูไลฟ์สดนะครับ
ยายก็
สัก3 นาที
สวัสดีเจ้าพี่เสือพาไปนะขอให้
ต่อหนึ่งท่านนะครับ
ต้นนะ
นะใส่บาตรตอนเช้าจ้า
ครับผม
ขอเก้าอี้มานั่งตรงนี้แม่จะไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณแม่ร่องคุณกรนะ
ขยายเสื้อผ้าขายเสื้อผ้าวันนี้
คุณบัวสาธุครับ พี่แพทย์อัชราพรนะสาธุครับนะคุณนุ่งสาธุครับนะ
โอ้ งอย ขายเสื้อผ้าและวันนี้เปิดร้านแล้ว
ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่แวะเวียนมาเป็นกำลังใจให้นะครับ
นะคุณปราณีสาธุ คุณดวงใจส่งใจมานะ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ
คุณนาสาธุนะวันนี้
ดู
ทะเล หน้าผา
โฆษณาดูคลิป
ขอบคุณคุณนิครับ
อย่างที่บอกด้วยนะครับ เพื่อจะได้เปิดการมองเห็นด้วยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ที่แวะเวียนกันเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
นะคุณวาลิ